สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อ่านแล้วอ่านเล่าพอดแคสต์ที่จะหยิบเอาเรื่องราวจากหนังสืออันหลากหลายมาให้กับคุณ EP นี้นะครับก็จะเป็นตอนที่ 2 แล้วของหนังสือ Tuesday with Morrie หรือชื่อภาษาไทยว่าวันอังคารแห่งความทรงจำกับครูมอรี่ ก็เล่มนี้นะครับก็จะเป็นการ เล่าถึงเรื่องราวการพูดคุยของคุณ มิตรอัลบอมนะครับที่เป็นผู้เขียนกับคุณครูคนโปรดของเขาก็คือคุณครูมอรี่ที่ กำลังป่วยหนักด้วยโรคร้ายอยู่นะฮะ ก็ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าใครที่ยังไม่ได้ฟังตอนแรกเนี่ยต้อง ย้อนกลับไปฟัง EP ที่แล้วก่อนนะครับเพราะว่าเนื้อหาเนี่ยมันจะต่อกันนะฮะ กลับมาที่เนื้อหาของหนังสือกันเลยนะครับ ใน EP นี้เราจะคุยกันถึงเรื่องที่ทั้งคู่คุยกันในเรื่องของเงินทองครับ คุณครูมอรี่เนี่ยบอกว่า คนเราเนี่ยก็ดูไปดูมาแล้วคล้ายๆกับเหมือนถูกล้างสมองเลย เพราะว่ามีแต่คนเนี่ย ที่อยากได้อะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอยากได้รถคันใหม่ เด็กๆก็อยากได้ของเล่นใหม่นะครับและแถมที่สำคัญเนี่ยพอเวลาตัวเองได้ของใหม่ๆมาแล้วเนี่ยก็อยากจะอวดให้คนอื่นเนี่ยได้รู้ด้วยนะฮะ คุณครูบอกว่าคนเหล่านี้จริงๆแล้วเนี่ยกระหายในความรักต่างหาก ก็เลยพยายามจะหาอะไรมาทดแทนความรักที่ตัวเองไม่ได้ เหมือนกับเป็นการ โอบกอดสมบัติเหล่านั้นเอาไว้แต่วัตถุเนี่ย มันแทนความรักความอ่อนโยน ความนุ่มนวลแล้วก็มิตรภาพเนี่ยไม่ได้หรอก คุณครูมอรี่ยังพูดอีกว่า เงินทอง ไม่สามารถทดแทนความรักได้ และอำนาจ ก็ไม่อาจทดแทนความรักได้เช่นกัน ถึงแม้ว่าเธอจะมีมันมากขนาดไหนก็ตามนะครับ คุณครูมอรี่ก็ยังถามผู้เขียนอีกว่ารู้ไหมว่าอะไร ที่ทำให้สุขใจอย่างแท้จริงนะครับ คุณครูมอรี่ก็บอกว่าการให้ในสิ่งที่เธอมีกับคนอื่น นะครับหรือว่าจริงๆก็อาจจะเป็นการแบ่งปันนะครับ คุณครูเนี่ยไม่ได้หมายถึงการแบ่งปันสิ่งของนะครับแต่คุณครูมอรี่เนี่ยหมายถึง การแบ่งปันเวลาแล้วก็ความใส่ใจให้กับคนอื่นนะครับก็คล้ายๆเดิมครับก็คือคุณครูเนี่ยจะเน้นเรื่องของ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะครับกับคนรู้จักนะครับคนที่เป็นคนสำคัญ รอบๆตัวคุณครูมากๆนะครับ ประเด็นถัดมาครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับคุณครูก็บอกว่าคุณครูเนี่ย เชื่อในเรื่องของการอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริงนะฮะ ครูบอกว่าเวลาที่ครูเนี่ยคุยอยู่กับเธอก็คือคุยอยู่กับผู้เขียนเนี่ยครูก็จะสนใจเฉพาะ สิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า ไม่ไปนึกถึงเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องในอดีตหรือว่าไปกังวลในเรื่องของอนาคต ครูเนี่ยทำแบบนี้มาตลอด ครูตั้งใจฟังทุกคนที่คุยด้วย แล้วก็รับรู้ความรู้สึกของคู่สนทนานะครับก็คือเป็นการฟังอย่างตั้งใจ ผู้เขียนบอกว่าคนที่มาเยี่ยมเยียนคุณครูในช่วง 2-3 เดือนสุดท้ายในช่วงชีวิตของคุณครูเนี่ยครับ จริงๆแล้วเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้มาเพราะว่าพวกเขาใส่ใจในตัวครูหรอก แต่กลับกันต่างหาก เป็นเพราะความใส่ใจของครูมอลลี่ ที่มีให้กับพวกเขาต่างหากพวกเขาเนี่ยเลยถึงอยากจะมาหาคุณครูนะครับ อันนี้เนี่ยครับหลังจากผมอ่านบทนี้จบแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันตรงกันกับในหนังสือหลายๆเล่มเลยนะครับแล้วก็หลายๆคนเลยที่เขาแนะนำว่า1เนี่ย เราทุกคนควรจะเป็นผู้ฟังที่ดีนะครับก็คือการใช้ 100% ของเราในขณะนั้นเนี่ย ในการตั้งใจฟังคู่สนทนาของเรานะครับ แล้วก็2ก็คือเราเนี่ยควรจะอยู่ปัจจุบัน ทำปัจจุบันเนี่ยให้ดีที่สุดนะครับอย่าไปกังวลถึงอดีตเพราะอดีตเนี่ยมันผ่านไปแล้วเรากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ แล้วก็การทำปัจจุบันให้ดีเนี่ย มันก็น่าจะทำให้อนาคตเนี่ยดีด้วยนะครับ เรื่องถัดมาครับ ครูมอลลี่กับผู้เขียนเนี่ยเขาก็ได้คุยกันถึงเรื่องวัฒนธรรมอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็คุยถึงเรื่องของการลงทุนด้วยนะฮะ ครูบอกว่าที่ครูเนี่ยเคยบอกให้สร้างวัฒนธรรมของตัวเองขึ้นมาเนี่ย ไม่ใช่ว่าครูจะ ให้เธอเนี่ยไปแหกกฎของสังคมไปหมดทุกข้อหรอกนะ แต่ว่ากับเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิตเนี่ย สำคัญขนาดไหนใช่ไหมครับก็อย่างเช่น ความคิดเห็นของเราหรือว่าการเห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆเนี่ย เราควรจะต้องเป็นคนเลือกเอง อย่าให้ใครในสังคมก็ตามมากะเกณฑ์สิ่งเหล่านี้ให้กับเธอนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของวัฒนธรรมนะครับที่เคยคุยกันไปใน EP ที่แล้วนะฮะ ถัดมาครับเป็นเรื่องของการลงทุนครับ ครูมอลลี่เนี่ยบอกว่าจงลงทุนกับคนนะครับ ให้สร้างความสัมพันธ์กับสังคมที่เป็นกลุ่มเล็กๆที่ห้อมล้อมไปด้วยคนที่เธอรัก แล้วก็คนที่รักเธอ นะครับ คุณครูยังพูดอีกว่า ในช่วงที่เราเป็นเด็กทารกเนี่ย เราจะต้องพึ่งคนอื่นเพื่อให้ชีวิตเราเนี่ยได้อยู่รอด ในบั้นปลายชีวิตก็เหมือนกัน เราก็ต้องพึ่งพาคนอื่นเหมือนกันนะครับ ก็เหมือนกับที่คุณครูกำลังเป็นอยู่นี่แหละครับ ทีนี้ความลับมันอยู่ตรงที่ ในระหว่าง2ช่วงเวลาเนี้ยก็คือช่วงทารกกับช่วงบั้นปลายของชีวิตเนี่ย ตรงกลางเนี่ย เธอก็ยังต้องพึ่งคนอื่น เพื่อให้ชีวิตอยู่รอดด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ก็คือ สรุปนะครับก็คือคุณครูเนี่ยแนะนำให้ลงทุนในการสร้างความสัมพันธ์นะครับกับคนสร้างสังคมเล็กๆรอบๆตัวคุณขึ้นมานะครับ สังคมเล็กๆที่ห้อมล้อมไปด้วยคนที่คุณรักแล้วก็คนที่เขารักคุณนะครับก็ผมคิดว่าน่าจะหมายถึงครอบครัวนะครับแล้วก็เพื่อนสนิทนะครับพ่อแม่ของคุณลูกของคุณพี่น้องของคุณนะครับ เรื่องถัดมาครับ เขาคุยกันถึงเรื่องของการให้อภัยนะครับ คุณครูมอลลี่เนี่ยได้เล่าถึงเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่เขาเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันมากว่า30ปีแต่ว่าเกิดผิดใจกันนะครับทีนี้พอผิดใจกันแล้วเนี่ยเพื่อนเนี่ยก็ พยายามที่จะมาขอปรับความเข้าใจแต่คุณครูเนี่ยไม่ยอมนะครับไม่ยอมที่จะปรับความเข้าใจด้วยนะครับสุดท้ายครับเพื่อนคนนี้เป็นมะเร็ง แล้วก็เสียชีวิตไปทั้งๆที่คุณครูเนี่ยยังไม่ได้ให้อภัยเขาเลย ครูเล่าจบเนี่ยคุณครูก็ร้องไห้ครับ แล้วคุณครูก็บอกว่า ไม่ใช่เฉพาะกับคนอื่นนะที่เราเนี่ยควรจะให้อภัย เราควรจะต้องให้อภัยกับตัวเองด้วย ไม่ว่าจะเป็นการให้อภัยกับสิ่งที่เราเนี่ยไม่ได้ทำ หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคิดว่าเราน่าจะทำได้ อย่าไปยึดติด กับความเสียใจในสิ่งที่น่าจะเกิดแต่มันไม่เกิดเพราะมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยมันไม่ได้ช่วยให้มีอะไรดีขึ้นมาเลยการ ที่เราไปแบบ เสียใจนะครับ คุณ อาจจะคิดว่าคุณเนี่ย ทำไมกันนะคุณน่าจะทำงานออกมาได้ดีกว่านี้นะครับเราก็อาจจะเคยโทษตัวเองว่า ทำไมแบบเราน่าจะทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยได้ดีกว่านี้เราน่าจะทำอันนู้นทำอันนี้นะครับ ครูมอลลี่บอกว่า อย่าไปโทษตัวเองเลย มันไม่มีผลอะไรที่มันดีขึ้นมาเลยการที่ไปโทษตัวเองนะครับ จงให้อภัยตนเองให้อภัยผู้อื่น อย่าปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไป ใช่ว่าทุกคน จะมีเวลามากมายนะครับ สุดท้ายครับ มิตรกับครูมอลลี่เนี่ยเขาคุยกันถึงเรื่องของวันธรรมดาธรรมดานะครับ มิตรเนี่ยเขาถามคุณครูว่า ถ้าเกิดตอนนี้ที่ป่วยอยู่เนี่ยถ้ามีโอกาส ว่า1วันนะครับหายลุกขึ้นมาเดินเหินได้สภาพร่างกายเป็นปกติเนี่ย คุณครูอยากจะทำอะไรนะครับ สิ่งที่ครูมอลลี่ตอบมาครับผิดคาดมากๆเลยครับเพราะว่าคุณครูเนี่ย พูดถึงการใช้ชีวิตธรรมดานะครับก็คือแบบ กินข้าวธรรมดาอยู่กับเพื่อนนะครับเต้นรำนะฮะ ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยไม่ได้มีแบบอาหารมื้อพิสดาร ไม่ได้มีการอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าแบบไปปีนเขาไปอะไรพวกนี้เลยนะครับ คุณครูบอกว่า ถ้าวันใดที่เราป่วยเนี่ย สิ่งที่เราต้องการที่สุดในตอนนั้นเนี่ยก็อาจจะแค่ การกลับมาแบบใช้ชีวิตให้เป็นปกตินะครับ แบบวันธรรมดาธรรมดาเนี่ยก็มีความสุขมากแล้วนะครับ บทนี้ครับทำให้ผมเนี่ยได้ข้อคิดว่า จงมีความสุข กับวันธรรมดาของเราโดยไม่จำเป็นต้องไปดิ้นรน หาอะไรมาเป็นแบบพิเศษก็ได้ครับ การที่เรามีวันธรรมดาธรรมดาเนี่ยก็อาจจะเป็นสิ่งที่มีความสุขแล้วก็ได้นะครับถ้าเกิดคุณลองเทียบดูว่า ตอนที่คุณอาจจะเป็นไข้หรือคุณป่วยหนักนอนโรงพยาบาลอะไรเงี้ยครับแค่สุขภาพร่างกายคุณปกติแล้วคุณได้ ทำในสิ่งที่ ทำทุกวันนะครับตื่นมากินข้าว ได้เดินเหินไปไหนได้เนี่ยอันนี้ก็อาจจะมีความสุขแล้วนะครับ ก็ เล่มนี้ครับ เนื้อหาก็ประมาณนี้นะครับคำถามสุดท้ายที่ผมอยากถามคุณผู้ฟังครับว่า คุณผู้ฟังได้พบกับครู ของคุณบ้างหรือยังครับ ถ้ายังนะฮะ ผมแนะนำให้คุณผู้ฟังเนี่ยลองซื้อเล่มนี้มาอ่านดูครับ คุณครูมอลลี่เนี่ยครับต้องบอกว่าตั้งแต่ก่อนป่วยเลยเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ มีวิธีคิดที่น่าสนใจอยู่แล้วนะครับ ขอสรุปเนื้อหาเล่มนี้อีกรอบนึงนะครับแบบสั้นๆนะครับก็คือ สิ่งที่ได้นะครับก็คือการฟังอย่างตั้งใจ การให้อภัย การสร้างสังคมแห่งความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็การมีวัฒนธรรมของตัวเอง สิ่งเหล่านี้ครับคือสิ่งที่ครูมอลลี่เนี่ย ได้ฝากไว้นะครับให้พวกเราเนี่ยได้คิดทบทวนแล้วก็ นำไปปรับใช้กับชีวิตของตัวเองครับ สุดท้ายก่อนจะจบขอให้ทุกคนมีความสุขในการอ่านหนังสือที่ชอบ และพบกันใหม่ใน EP หน้าครับ สวัสดีครับ